ละครสั้นเรื่องลูกนิสัย เอ้ย น้องนิสัยไม่ดี โอ้ย ตื่นละ พ่อครับ อะไรเหรอ ลูก อะไรเหรอ น้อง ไม่ใช่ อะไรเหรอ พอดี ผม ลูก เอ้ย น้องมาเล่นคอมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตั้งแต่ตี 6ตอนเช้าจนถึงตี 8น้องอย่าดูเยอะสายตามันจะเสีย ครับครับครับโอ้ย พูดไม่เคยฟังเลยนะน้องคนนี้นี่ เฮ้ย ไปอาบน้ำดีกว่า 2 ชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้ว อ้าว ลูก นั่งเล่นคอมอยู่อีกเหรอ พ่อบอกแล้วไงว่าอย่าเล่นคอม ฮะ สายตามันจะเสีย ครับครับครับ ลูกยังไม่เชื่อพ่ออีก คือผมไม่รู้อะ นอนดีกว่า เอาไปเล่นดีกว่า ลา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 เอาไปเล่นดีกว่า เอ๊ะ หายอยู่ไหนอะ ไม่เจอ เอ๊ะ กลับไปอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ ลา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  ลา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  เอ๊ะ หายอีกแล้ว หน่อยแน่ เอ๊ะ อีกแล้ว ทำอะไรดี ส้วม จัดการแม่งเลย นี่แน่ นี่แน่ ต่อยส้วม เตะส้วม นี่แน่ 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 อุ๊ปส์ ส้วมแหก <laughs> ไม่ว่าหรอกมั้ง <laughs> เสื้อผ้า ชุด เครื่องซักผ้าน่าเล่นจังเลยอ่ะ ขึ้นไปเหยียบ นี่แน่ อุ๊ย กระจกแตกซะแล้ว ตายแล้ว อ่างน้ำนี่ก็ด้วย ทำลายล้างให้หมด มา อยากให้เราเล่นใช่ไหมฮะ อยากให้เราไม่เล่น เล่นบ้างใช่ไหม นี่แน่ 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 เหยียบให้แตก อุ๊ย ก๊อกน้ำหัก ไปดีกว่า ไปนอนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ลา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  ลูกไปไหนมา พอดีผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ อ๋อ พอลูกพูดอย่างนี้ ฉันจะรู้สึกเข้าห้องน้ำมาทันที ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า พ่อรู้ไหมเนี่ย เอ๊ะ ทำไมน้ำมันจะไหลออกมาเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย เอ๊ะ เต็มพื้นเลย ใครทำเนี่ย สงสัยมันน่าจะรั่วเองนี่แหละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เฮ้ย ส้วมมันแตกนี่นะ ใครทำลูกใช่ไหม ลูกทำไมทำแบบนี้ส้วมพ่ออุตส่าห์ซื้อมานะลูก รู้ไหมส้วมเนี่ยราคาตั้ง100,000แน่ รู้ไหมว่าพ่อเสียเงินไปตั้งเยอะ เพื่อซื้อส้วมอันเนี้ย ครับพ่อ ผมรู้แล้วครับ ไม่ต้องเตือน โอ้ย พ่อนี่ก็เหนื่อยใจกับลูกจริงๆเลย ผ้าก็ยังไม่ได้ซัก ซักดีกว่า เอ๊ะ ทำไมกระจกแตกหล่นลงไปในนี้ ไม่ ลูกอันธพาลนิสัยไม่ดี ลูก พ่อบอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเล่น ฮ่า หน่อยเนี่ยลูก ต้องสั่งสอนสักหน่อยละ หลีกไปเจ้าโมโม่ ไม้เรียวอยู่ไหน ไม้เรียว ไม้เรียวอยู่ไหน หาไม้เรียวก่อน เอ้ย พ่อกำลัง เอ๊ะ พ่ออยู่ที่อื่นนี่นาแอบไปเล่นนอกบ้านดีกว่า ลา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 แอบตรงนี้ดีกว่า แอบตรงนี้ดีกว่า หาไม่เจอ เอาก้านยุมหน้าบ้านเราก็ได้ เอ๊ะ เอามาติเอ๊ะ เอาลูกหายไปไหนอะหน่อยแน่ คิดจะแอบมากใช่ไหมฮะ อยู่ในตู้เสื้อผ้าลูกเปล่าเอ้ยไม่มี อยู่ไหน อันนี้ก็เสีย อ่างน้ำก็พัง ในห้องนี้ไม่มี ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะลูก ไม่มี หลังบ้าน อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ เฮ้ย อู้ <laughs> ขำจังเลย อุ๊บ เมื่อกี้เห็นเงาอะไรแบบๆเอ้ย จะพ่อเห็นเราแล้วใช่ไหม เอ้ย วิ่ง เอ้ยใครก็ได้ช่วยหนูด้วยพ่อเห็นนะลูก เลือดอย่าช่วยด้วย ช่วยด้วยนั่นคงไม่ทำอะไรจึ๊บ อยู่ในบ้านใช่ไหม เอ๊ะ นั่งเล่นคอม ลูก พ่อบอกแล้วไงว่าอย่าเล่น สายตามันจะเสีย เข้าใจไหม เข้าใจครับพ่อ แต่ผมอยากเล่นนะ ผมอยากเล่น ผมอยากเล่นมากๆเลย ไม่ได้เล่นมากี่ชาติแล้วอ่ะ เมื่อวานลูกก็ได้เล่นแล้วนะ พ่อปล่อยลูกเล่นแล้วเมื่อวานนะ จำได้ไหม จำได้ครับพ่อ ไปที่อื่นเถอะ รำคาญ เอาไล่พ่อตัวเองเฉยเลย พูดไม่รู้เรื่องพ่อตีนะลูก ตีเลยสิ ฮ่าฮ่าฮ่าหนูไม่กลัวหรอก ลูกจะท้าทายมาก ฮ่าตีเลยตีเลยเฮ้ย เอ๊ะ ลูกไปไหนน่ะ โอลิฟ ลูกไปไหน โอลิฟ ไปไหนลูก โอลิฟ โอลิฟหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โอลิฟ แม่ ตามหาโอลิฟไม่เจอ เอ้า แล้วมาห้องนี้ทำไมเนี่ย โอลิฟ หนูได้ยินเสียงใครโวยวายนั่นข้างบ้านน่ะ เอ๊ะ พ่อ คุณเป็นอะไร ต้องออกไปดูละ หน่อยแน่ลูก อย่ามาท้าทายพ่อมัก เฮ้ย ลูกมานี่เร็ว โอลิฟ เอ๊ะ พ่อเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มาแล้วค่ะคุณ เป็นอะไรหรอคะ พอดี ไอ้เจ้าโจเซฟเนี่ยแหละ มันอะเล่นคอมไม่หยุดเลย เล่นเช้าเที่ยงเย็นไม่หยุดไม่หยุดเลยอะ จริงเหรอคะคุณ ใช่ ไปสั่งสอนลูกตัวเองด้วยนะ ได้จ้ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว จริงเหรอคะพ่อ จริงจ้ะลูก อย่าลูก จะทำแบบนี้สิจ๊ะ ถ้าเล่นคอมเยอะขนาดนี้คอมแล้วมันก็ระเบิดหรอกจ้ะ เชื่อฟังแม่เถอะนะ ออกมาเล่นกับแม่ ไม่ ทำไมล่ะจ๊ะลูก แม่ใหญ่กว่าพ่อนะลูก ไม่มีใครใหญ่กว่าผม ไม่มี ลูก จะทำแบบนี้สิจ๊ะแม่รักลูกนะ มาเล่นกับแม่เถอะ แม่ เดี๋ยวหนูอ้อนเองค่ะ ได้จ้ะลูก โจเซฟ มาเล่นกับน้องสิ น้องมีของเล่นด้วยนะ ไข่ เป็นไข่แคปซูล เครื่องจักรกล มีเยอะเลย ไม่อะ พี่ไม่เล่นหรอก ต่อให้ไขแคปซูลอะไรก็ไม่เล่น ไม่สนุก หุย อ้าว หนีออกจากบ้านดีกว่า อ้าวแม่ เขาไม่เล่นเลยอ่ะ โทรไม่ อุ้ย โทรไม่เป็นไรนะลูก มากับแม่แล้วลูก จ้าแม่ อุ้ย อุ้ย โทษทีลูก โทษทีลูก โทษที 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 โอ้ ขอโทษนะลูก แม่เผลอไปต่อยลูก ไม่เป็นไรค่ะแม่ เรื่องนิบนิบจิ๊บ อ๋อลูก โอเค ไปห้ามพี่เขาหน่อยเร็ว พี่ เชื่อฟังหนูเถอะ ไม่ พี่ ไม่ นี่แน่ โอ๊ย โอ๊ย ไปต่อยน้องทำไมลูก โอ๊ย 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 ลูก โอ๊ย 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 พี่ผิดเอง นี่แน่ โอ๊ย นี่แน่ นี่แน่ หยุดเดินเดี๋ยวนี้ พี่ไม่หยุด นี่แน่ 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 อ้าย อะไรกันตรงนั้นนะ อ้าย โอ๊ย ลูกทำอะไรพี่ ลูกทำอะไรพี่เขานะ ลูกหยุด ลูก นี่พี่ลูกนะ ลูกจำไม่ได้หรือไง ใจเย็นๆสิ อย่ามัวแต่ก้มมือเอาเท้าเหยียดตีน ลูก อย่าไปต่อยพี่เขาอย่างนี้อีกนะ ก็พี่เขาพูดไม่รู้ฟังนี่ เออ นอนดีกว่า นอนเลยจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ไป พาส่งรถพยาบาล โทรหารถพยาบาลก่อน รถพยาบาล เจ๊คะ มีมือถือไหมคะ มีจ้ะ มีจ้ะ ฉันมีมือถือด้วยนะจ๊ะ เอาจ้ะ ขอบคุณจ้ะ เบอร์รถพยาบาล 0120582249 โอเค รอแป๊บนึง เดี๋ยวมันก็มารับแหละ มีมี่อย่าเพิ่งไปสิ มีมี่กลับมาที่บ้านก่อน เอาแล้วลูกตื่นขึ้นมาทำไมอีกอะ มีมี่อยู่ตรงนี้นะ แมวน้อยของแม่ มานี่จ้ะ โอ้ย แม่ เลิกได้แล้วนะ โอ้ย ต่างคนต่างโมโห รถพยาบาลมาแล้ว เปิดไฟเลยจ้ะ วีโว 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 เอ๊ะ รถพยาบาลไปรับใครน่ะ วีโว วีโว มาแล้วจ้ะ ลูก ขึ้นรถพยาบาลเร็ว วีโว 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 ไปเลยจ้ะ วีโว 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 โอ้ย ระวังเจ้ วีโว โอ้ย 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 รถพยาบาลหรรษา วีโว ถึงแล้ว โอ้ย อ้า อ้า เบรกรถพยาบาลไม่ทัน <laughs> วีโว วีโว ถึงแล้ว เอาลูกลงจากรถด้วย มาแล้วลูก หมอคะ ไปรอเลย เอ๊ะ ให้ยา พาไปรักษาก่อน นอนโรงพยาบาลนะลูก เอ๊ะ โอ้โห ท่านอนคือแบบ มันบีบหัวใจมากเลยอะ อุ้ย หัวตุง หัวจะตุงแล้วนะลูก หัวจะตุงแล้ว โอ้ย หมอคะ ต้องนอนโรงพยาบาลกี่วันนะ 1 วันค่ะ เดี๋ยวเขาก็หายแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปลูก หลังจาก 1 วัน หายแล้ว ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ย ตำรวจมาแล้ว